สวัสดีครับ ผิดทางครับ สวัสดีครับผมเอิร์ธพีแคร์นะครับเป็นรถที่มาแรงอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับกระแสรถไฟฟ้าช่วงนี้ก็คือเจ้า Changan นะครับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับเป็นแบรนด์เบอร์ต้นๆของประเทศจีนนะครับส่วนในเรื่องสมรรถนะความเร็วอัตราเร่งอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวให้ร้านที่เขาทำพวกนี้นะครับเป็นคน present ดีกว่าส่วนของผมจะเก่งในเรื่องของการปกป้องนะครับการเพิ่มความเงางามให้รถยนต์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรกับเราได้บ้างนะครับในปัจจุบันนี้นะครับการปกป้องก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นงานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับติดฟิล์มใสกันรอยนะครับส่วนช่วงล่างก็จะเป็นการพ่นเคลือบกันสนิมนะครับทั้งสูตรธรรมดาแล้วก็สูตรเก็บเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอย่างนะครับในเรื่องของการเคลือบเซรามิกก่อนการเคลือบเซรามิกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแอบให้ความรู้กันนิดนึงนะครับว่าหลักๆเลยเนี่ยควรที่จะพิจารณาจากอะไรบ้างนะครับสำหรับวิธีการเลือกนะครับอย่างที่หนึ่งเลยเป็นการเตรียมผิวก่อนที่จะเคลือบก่อนที่จะติดฟิล์มนะครับว่าการเตรียม